นี่ยายแว่น
ไม่ได้ชื่อยายแว่นสักหน่อย
ให้เรียกสีตาเหรอ หรือว่าเรียกพจมานดี มีคนมาจีบยายแว่นซะด้วยแหวะ อย่าพูดพล่อยๆเสีย ใครเขาอยากจะไปเป็นเพื่อนกับยายนี่กัน นี่ปีเตอร์ หลังเลิกเรียนเราไปเที่ยวไหนกันดี
แล้วจะรอหลังเลิกเรียนทำไม กระโดดไปตอนนี้เลยดิ
เออจริงด้วย งั้นเราไปห้างกันดีกว่า ฉันอยากไปช้อปปิ้งด้วย
เออ ดีเหมือนกันนะ ฉันก็ว่าจะไปซื้อรองเท้าใหม่ด้วย นี่ยายแว่น จะรีบไปไหนอ่ะ ฉันถาม ทำไมไม่ตอบ
ก็ฉันชื่อเฟิร์น ไม่ได้ชื่อยายแว่นสักหน่อย
เอ้า ไม่ให้เรียกยายแว่นแล้วจะให้เรียกอะไร ให้เรียกสีตาเหรอ หรือว่าเรียกพจมานดี
ยายนี่มันเชยยิ่งกว่าพจมานอีก เรียกคุณยายดีกว่า
จริงด้วยปีเตอร์
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันไปเรียนก่อนนะ
เอ้า จะรีบไปไหนล่ะ แทงใจดำเหรอ จะเก็บไปฟ้องแฟนก็ได้นะ อุ๊ย ลืมไป ไม่มี
ชาตินี้จะหาแฟนได้หรือเปล่าหรอก ทั้งเฉ่มทั้งเชยขนาดนี้
เดี๋ยวก่อน
อะไรอีกล่ะ ยังดูถูกฉันไม่พออีกเหรอ
ป้าแค่จะเตือนว่าตอนอาจารย์เช็คชื่อ อย่าลืมบอกว่าพวกฉันป่วยล่ะ
และอย่าคิดไปฟ้องอาจารย์ล่ะ ว่าพวกฉันโดดเรียน ไม่งั้นเธอโดนแน่
จำใส่หัวเธอไว้ด้วยล่ะ
นี่ครับ
เออขอบคุณค่ะ
เราชื่อมิวนะ แล้วเธอ
เออเราชื่อเฟิร์น
อ๋อ เฟิร์น ยินดีที่รู้จักนะเฟิร์น
ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกัน
เราซื้อเค้กมาฝากเฟิร์นด้วยนะ
หู เค้กวานิลา มิวรู้ได้ยังไงอะว่าเฟิร์นชอบกินเค้กวานิลา
เรื่องแค่นี้เอง ทำไมเราจะไม่รู้ล่ะ
ขอบคุณนะมิว
ไม่เป็นไร
อุ๊ยตายแล้วตายแล้ว วันนี้หิมะตกแน่เลย
ทำไมเหรอบีม
ก็ดูสิ มีคนมาจีบยายแว่นซะด้วย
เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
นี่เพื่อนเฟิร์นเหรอ
แหวะ อย่าพูดพล่อยๆเสีย ใครเขาอยากจะไปเป็นเพื่อนกับยายนี่กัน
นายเองก็เหมือนกัน แทนที่จะมาเสียเวลาอยู่กับยายนี่ มาอยู่กับพวกเราดีกว่า จะได้ไม่ต้องตกไปเป็นขี้ปากคนอื่นเขา
ขอบคุณนะครับที่หวังดี แต่ผมคิดเองได้
หน้าตาแบบนี้ ฉันก็ไม่อยากให้มาอยู่กลุ่มเดียวกับฉันหรอกอย่าฉันชวนไปตามมารยาทก็เท่านั้นแหละ
เราไปกันดีกว่าบีม ปล่อยเยซื่อกับไอ้บื้อนี่อยู่ด้วยกันไปเถอะ
จะว่าไปสองคนนี้ก็เหมาะสมกันดีนะ
มีคนแบบนี้อยู่บนโลกด้วยเหรอเนี่ย
ขอโทษด้วยนะ เพราะนายอยู่กับฉันแท้ๆ ก็เลยโดนดูถูกไปด้วยเลย
ไม่เป็นไรหรอกเฟิร์น ไม่ต้องคิดมาก
แต่ฉันว่านายก็ควรไปอยู่กลุ่มเดียวกับพวกเขานะ อยู่กับฉันนายจะโดนนินทาเอาซะเปล่า
ไม่เอาหรอก พวกนั้นนิสัยเสียจะตาย อยู่กับเฟิร์นเราสบายใจกว่าตั้งเยอะ
ก็แล้วแต่ละกัน
นี่พวกหนูจะมาติดต่อสมัครงานกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนั่งรอกันตรงนี้สักครู่นะคะ ท่านประธานจะลงมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ โอ้ยบริษัทนี้หรูน่าดูเลยเนาะปีเตอร์
ใช่บีม ถ้าเราได้ทำงานที่นี่นะ ชีวิตคงจะสบายน่าดูเลยอ่ะ
ปีเตอร์ นั่นใช่คนที่มาจีบยายเฟิร์นตอนสมัยเรียนปะ
เออจริงด้วย นี่ นาย
ครับ
จำพวกฉันไม่ได้เหรอ
อ๋อ พวกเธอนี่เอง
จะได้ไม่ต้องตกไปเป็นขี้ปากคนอื่นเขา
ขอบคุณนะครับที่หวังดี แต่ผมคิดเองได้
มาสมัครงานที่นี่เหมือนกันเหรอ
เออ
แหม เดี๋ยวนี้แต่งตัวดีขึ้นเยอะเลยนะ
เฮ้ย ดูสิบีม นาฬิกาทองด้วย ซื้อมาเท่าไหร่เหรอ ก็เหมือนของแท้อยู่นะ
อุ้ยปีเตอร์ อย่าไปพูดแบบนั้นสิ ถึงมันจะเป็นของปลอม แต่ก็คงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
เออใช่ น่าจะไปขโมยเข้ามามากกว่า
นี่หยุดกล่าวหาผมสักที
อุ้ยปีเตอร์ มันโกรธแล้วนั่นน่ะ
ใจเย็นๆ ฉันไม่ได้กล่าวหาซะหน่อย ถ้าใครเคยเห็นสารรูปแกตอนสมัยเรียน เขาก็ต้องคิดแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมบีม
จริง
ขอโทษนะคะ ตอนนี้ท่านประธานพร้อมแล้ว เชิญขึ้นไปข้างบนได้เลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
เกะกะจริงๆเลยนี่สิ
สวัสดีจ้ะปีเตอร์ บีม
เยแว่น
ยายแว่น
นี่ยังจะเรียกฉันด้วยชื่อนั้นอยู่อีกเหรอ
นี่พวกคุณรู้จักท่านประธานด้วยเหรอคะ
ฮะ ประธาน
ยายเฟิร์นนี่นะ
ใช่ ฉันเป็นประธานบริษัทนี้ ร่วมกับสามีของฉัน
สามี ยินดีด้วยนะเฟิร์น
ฉันว่าแล้วว่าคนดีๆอย่างเธออนาคตจะต้องได้ดิบได้ดีแน่นอน
ขอบใจนะ เออ เดี๋ยวฉันจะแนะนำสามีของฉันให้พวกเธอรู้จัก หรือพวกเธออาจจะรู้จักเขาอยู่แล้วก็ได้นะ เอ้า นั่นไง มาพอดีเลย นี่คุณมิ้ว หุ้นส่วนบริษัทและสามีของฉัน
แบบนี้ก็ดีเลยสิ ไหนๆพวกเราก็รู้จักกันแล้วงั้นก็รับพวกเราเข้าทำงานเลย จะได้ไม่ต้องสัมภาษณ์งานให้เสียเวลาใช่ไหมบีม
ใช่ใช่ อดีตก็เป็นอดีตไปเนาะ
อดีตอะไรกัน เมื่อตะกี้คุณยังดูถูกผมอยู่เลย คุณพูดถูกแล้วล่ะเฟิร์น
พูดถูกเรื่องอะไรเหรอ
ก็เรื่องที่วันเวลาไม่ได้ทำให้จิตใจของพวกเธอดีขึ้นมาเลย เพราะจิตใต้สำนึกความเป็นคนของพวกเธอ มันไม่มี
กลับไปหาให้เจอก่อนนะ แล้วค่อยมาสมัครงานกับฉัน เราไปทานข้าวเถอะเฟิร์น อย่ามาเสียเวลาคนพวกนี้เลย
ค่ะ
เฟิร์นเดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งไป
เฟิร์ส ไม่ลองสัมภาษณ์พวกเราดูก่อนเหรอ
ปีเตอร์ทำไงดีเราจบมาตั้งนานแล้วยังหางานไม่ได้เลย
ฉันจะไปรู้ไหมล่ะแล้วจิตใต้สำนึกบ้าบออะไรเนี่ยจะให้ไปหาจากไหนอะ
โอ๊ย ทำไงดีเนี่ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน